ຊື່นชมน้ำใจทหารไทย ชื่นชมความเมตตาของทหารไทย พวกคุณคือวีรบุรุษที่ปกปักรักษาแผ่นดินไทย ขอชื่นชมจริงๆ อันนี้น้องต่าย รู้สึกแบบ รู้สึก ตื้นตันหรือว่าซึ้งใจในความมีน้ำใจของ ทหารไทย เนาะพี่น้อง ล่าสุดได้มีการส่ง ศพ สิบสองท่านของ นายทหารเขมร กลับไปยังชายแดน เพื่อ เอาศพไปทำพิธีทางศาสนา โอ้โห พี่น้อง น้องต่ายเห็นแล้วก็แบบว่า สุดยอด จิตใจพวกคุณคือ สุดยอดจริงๆ อันนี้น้องต่าย ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากว่า นับถือน้ำใจของพวกคุณมากๆ ก่อนอื่นหมดน้องต่ายต้องขอกราบสบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวเด้อ มื้อนี้น้องต่ายก็อยู่เอ่อที่เก่าที่เดิมเนาะพี่น้อง อยู่ที่อ่าเถียงนาน้อยเนาะ ทางหลังนี่ก็จะเป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อพี่น้อง มื้อนี้น้องต่ายได้อ่าเดือนไปเห็นคลิปเนาะ คลิปหรือว่าอ่าข่าวน้องต่ายก็ติดตามข่าวแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยทุกคน เพราะว่าอ่าอยากให้สถานการณ์เนาะ สถานการณ์เอ่อให้มันเงียบมันงานล่าสุดก็อ่าได้ยินข่าวมาว่า ทางสองฝั่งเนาะมีการเอ่อตกลงกันว่าให้หยุดยิง แต่ว่า อ่าจะมีการหยุดจริงๆไหม น้องต่ายก็ดูข่าวอยู่ แต่ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นเนาะ ก่อนอื่นหมดน้องต่ายขอเคารพนับถือน้ำใจของ อ่านายทหารไทยที่ อ่ามีความเมตตา มีความ อ่าโอ้โห บอกเลยว่าจิตใจของพวกคุณนี่คือ อ่า น้องต่ายไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากว่า นิสัยน่ารัก นิสัยดี แล้วก็ มีน้ำใจ มี ความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน น้องต่ายเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้มันเกิดเรื่อง อ่าแบบนี้ แล้วก็ไม่มีน้องต่ายเชื่อว่าไม่มีใครอยากเอาชีวิตตัวเอง เอาชีวิตตัวเองมาทิ้ง แต่เพราะหน้าที่ ทุกคนต้องมาเสียชีวิตเพราะ หน้าที่ เสียสละเพื่อชาติ เนาะพี่น้อง อันนี้น้องต่าย ไม่คิดจะออกมาซ้ำเติม คนที่เสียชีวิต เพราะว่าน้องต่ายเชื่อว่าทางครอบครัวเขาก็น่าจะเสียใจเหมือนกัน ทางครอบครัวเขาก็น่าจะเสียใจ แต่ที่น้องต่ายออกมาพูดคือน้ำใจของทหารไทย ได้มีการนำศพนายทหาร สิบสอง ท่าน และก็มีการห่อผ้าห่ออะไรให้เรียบร้อยนะทุกคน มีการห่อผ้าแล้วก็ ห่อผ้าแบบ เอาผ้าที่ขาวเนาะเอามาห่อไว้เอามาคลุมศพไว้ ทั้งที่ศพน่ะศพที่หลังจากรบกันเสร็จ ศพน้องต่ายก็ไม่รู้ว่าศพที่ไหนไม่รู้ว่าศพที่ต้นมะเขือหรือว่าที่อะไร หลังจากมีการ ปะทะกันเสร็จและฝั่งทหารของเขมร อ่า อ่า ฝั่งทหารของแคมิเดียเนาะ ของเขมร ได้มีการตุยสิบ โอ้บ่ว่าสิบสองได้เกือบสี่พันแต่ว่า อ่า ศพที่นายทหารไทยได้ไปเจอก็คือสิบสองท่านสิบสองท่านที่ ตุยแล้วก็เสียชีวิต เนาะพี่น้อง และ ทหารไทยได้มีการห่อผ้าและเอาไปส่ง เอาไปส่งให้ญาติของผู้เสียชีวิต ส่งให้ญาติผู้เสียชีวิตเพื่อ ทำศาสนาหรือว่าเอาไปทำพิธี โอ้ยพี่น้องคน น้องต่ายไม่คิดไม่ฝันว่า คนที่เขารบกันหรือว่าคนที่เขาต่อสู้กัน หลังจากต่อสู้เสร็จ เขา ไล่มีการ เอาศพ ไปส่ง โอ้โหจิตใจของพวกคุณคือ อ่าสุดยอดน้องต่ายเชื่อว่า ไม่มีฝั่งไหนที่อยากจะฆ่าคน เนาะ ไม่มีฝั่งไหนที่อยากจะทำให้ คนตุยแต่เพื่อ หน้าที่ จำเป็นต้องทำถ้าไม่ทำ ไม่รู้ว่าเขาจะถ้าฝั่งทหารไทยไม่ทำ เขาก็ต้องกลายเป็นคนที่ เสียเสียชีวิตแทนก็ได้ อันนี้มันเป็นเพราะหน้าที่แล้วก็เพื่อความเป็น อ่าอะไรนะเพื่อความเป็นแบบว่า เป็นคนรักประเทศเนาะ เป็นคนที่ ปกปักรักษาบ้านเมืองอยู่แล้วเพราะว่ามันคือหน้าที่ของเขาเขาจำเป็นต้องทำอันนี้น้องต่ายเข้าใจเนาะ แต่ถ้าน้องต่ายพูดผิดน้องต่ายต้องขอโทษ ถ้าพูดให้ใครไม่พอใจน้องต่ายต้องขอโทษด้วยเด้ออันนี้ก็คือ ความเอ่อความคิดเห็นของน้องต่ายว่า สุดยอดจริงๆน้องต่ายไม่เคยเห็นเลยคนที่เขาต่อสู้กันหรือว่าคนที่เขายิงกัน อ่าจะมีการ หลังจากต่อสู้เสร็จมีการตุยยังเอาไปส่งอีก โอ้โห จิตใจของพวกคุณไม่มีคำไหนเลยที่จะพูด น้องต่ายอาอาจจะพูด อ่า บนไปบนมา น้องต่ายพูดได้แค่นี้จริงๆ เพราะว่า น้องต่ายเชื่อว่าเขาไม่อยากทำหรอก ไม่อยากทำให้ใครต้องเสียชีวิต แต่มันคือหน้าที่เนาะพี่น้อง อ่ะ อันนี้น้องต่ายเข้าใจ ตอนนี้น้องต่ายก็อยู่ทงไฮทงหน้าอยู่เลยเนาะ โอ้โห พี่น้อง น้องต่ายบ่น่าเชื่อได้ว่า คนที่เขายิงกัน หรือว่าคนที่เขา อ่า อันนี้น้องต่ายไม่รู้ว่าเขาเป็นศัตรูกันไหม อ่า สำหรับ อ่า คนที่ทำหน้าที่เสียสละเพื่อชาติ เขาก็ได้มีการ อ่า ทำหน้าที่แบบเต็มที่แล้วนะเนาะ โอ้ น้องต่ายนับถือเด้อพี่น้อง นี่แหละที่เขาว่า นี่แหละที่เขาว่า บางคนไม่รู้จักบุญคุณ แต่คนไทย แต่จุดอ่อนของคนไทย คืออะไรรู้ไหม คือสงสารคนง่าย สงสารเมตตาคน ทั้งที่คนที่เขาสงสารนั้นอาจจะเป็นงูหรือว่าหวังกัดเขาก็ได้ แต่เขายังมีความสงสารมีความเมตตา อันนี้คือนิสัยของคนไทย น้องต่ายเชื่อเลยว่าคนไทยหลายๆท่านไม่ ไม่ได้ดีใจหรือว่าไม่ ไม่ได้ดีใจหรือว่าไม่ได้สะใจกับเหตุการณ์ที่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องมาเสียชีวิตเพราะเหตุการณ์นี้น้องต่ายเชื่อว่า แต่มันเป็นหน้าที่เขาต้องทำเนาะ เชื่อว่าไม่มีคนไหนที่อยากให้มีคนที่ต้องเสียชีวิต แต่ทางฝั่งนั้นเขาเป็นคนเริ่มก่อน อ่า เขาเป็นคนเริ่มก่อน คน อ่า ทหารไทยเขาต้องมีการ อ่า เขาต้องมีการออกมา ออกมา อ่า ปกป้องแผ่นดินอยู่แล้ว น้องต่ายเชื่อแบบนั้น เนาะพี่น้อง จุดอ่อนของคนไทยคือสงสารคนง่าย และเมตตา น้องต่ายเชื่อว่าคน อ่า คนไทยนี่จิตใจดีจริงๆนะทุกคน จิตใจแบบ โอ้โห มีความเมตตา แต่ความที่เขาเมตตานั้นเขาแบบเมตตาไปแบบ โดยที่เขาไม่ อ่า โดยที่เขาแบบ ไม่ได้คิดเลยว่าคนที่เขากำลัง อ่า หวังดี คนที่เขากำลังเมตตาอยู่นั้น จะ อ่า จะเป็นศัตรูของเขา แต่เขายังมีความเมตตา อันนี้คือสุดยอด และก่อนอื่นหมดน้องต่ายต้องขอเคารพนับถือวีรบุรุษไทยหรือว่าทหารไทยที่ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ อ่า อันนี้น้องต่ายต้องขอชื่นชมเนาะพี่น้อง ขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปเนาะน้องต่าย อ่า จากใจสาวลาว ฮักประเทศไทยฮักแผ่นดินไทยและฮักแผ่นดินลาว อ่า น้องต่าย อ่า ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่กำลังประสบ อ่า ประสบภัยหรือว่าประสบปัญหาในตอนนี้ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปเร็วๆ ถ้าน้องต่ายพูดผิด น้องต่ายขอโทษด้วยเนาะ คอมเมนต์ตักเตือนน้องต่ายด้วย ถ้าน้องต่ายพูดผิด ก็จะมีแค่นี้เนาะทุกคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย